สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่ในประเทศต่างประเทศนะครับพ่อแม่พี่น้องบ้านไกลเลียนเคียงทางสปป.ลาวนะครับ เช้ามื้อนี้ก็พ้อกับช่อง ลุงอ้วนบ้านนาคือเก่านะครับ สำหรับเช้ามื้อนี้ก็บ่ทันไปไสมาไสดอกครับ ก็อยู่ กับสวน สวนคันทดลองของลุงอ้วนซะก่อนนะครับ ว่าได้ยินแม่บ้านเพิ่นว่า อัน หนอนลงข้าวโพดเพิ่นว่าซั่น ปลูกน้อยๆแต่มีแต่แนวอยากนำครับ เริ่มก่อนหมู่แล้ว คือแมงบ้ง ตัวหนอนนั่นแหละครับ บ่ปลูกหลายครับปลูกขันทดลอง ขันทดลองก็ลงทุนไปหลายเติบแล้วเด้ครับนี่เบิด สองพัน กว่าบาทแล้วซื้อ ท่อน้ำแป๊บน้ำสปริงเกอร์ จักพื้นที่ประมาณเนื้อที่ประมาณสองงานนี่แหละครับ ก็ลงบักถั่ว บักอื้อ ข้าวโพด ผสมผสานกันครับ อย่างละเล็กละน้อย พอได้อยู่ได้กินพอได้ใช้ในครัวเรือน เหลืออยู่เหลือกินจั่ง สิไปจำหน่ายจ่ายแจก ปันพี่ปันน้องกินนำ อัน <coughs> เพิ่นว่า แมงบ้งลงข้าวโพดเพิ่นว่าซั่นข้าวโพดก็บ่หลายดอกครับ ซื้อมา เมล็ดพันธุ์มา เบิดเงินสองร้อยกว่าบาทนี่ล่ะสามร้อยยาย ว่า เอายายังใส่ก็บ่เซาครับผู้ใดมียาดีก็คอมเมนต์บอกให้เด้อพ่อแม่พี่น้องผู้เกษตรกรผู้เพิ่น
น้ำส้มควันไม้ใส่
มีความรู้มี ประสบการณ์ทางด้านการปลูกการฝังข้าวโพด ยายเราเบิดแนวสิเฮ็ดแล้วเราเอา น้ำส้มควันไม้ว่าซั่นบาดนี้มาใส่บาดนี้แต่เพิ่นว่าจักสิเป็นจั่งใด น้ำส้มควันไม้ที่ลุงอุ่นเผาถ่านไว้ แล้วก็ตวงเอาเพิ่นเอามาหยอด จักผสมหยังบุนี่มีแนวผสมบ่ยาย ฮะ ห่วยมันแม่นบ่ล่ะ
เดี๋ยวมันมาบ่งกิน พุ่นน่ะ
แมงบ้งลงพี่น้องเอ้ยจักเป็นจั่งใดดอกปลูกหยังไว้ก็มีแต่แนวศัตรู เบิ่งแหน่ กำลังขึ้นกำลังงาม ใส่ปุ๋ยใส่หยังแล้วเพิ่น โตมันอยู่ไสล่ะมันลี้อยู่ไสล่ะนี่มีแต่ขี้ควายอากลากอยู่ เฮ็ดจั่งใดสิได้กินบาดนี้ คือเป็นจั่งซี้ <coughs> ปลูกได้ บ่เข้ายี่สิบมื้อแล้วบ่นี่หึ ฮอดไปฮอดเลยเนาะ
บักอื้อแต่ว่าบักอื้อคือไม่น่าจอกัน
เอายายังใส่ละพี่น้องเอ้ยบาดนี้ผู้ใดเพิ่นว่ายายังดีก็เอามาใส่เบิดแล้วเด้นี่
ใส่
ซื้อนำร้านค้า เพิ่นแนะนำจั่งซั้นจั่งซี้ก็ ยา หนอนยาหยังก็ได้มาใส่แล้วก็บ่เซา ยังแต่มัก ยอมอยู่โรคภัยซุมื้อนี้เกี่ยวกับแมลงเกี่ยวกับหนอน สมัยแต่กี้พ่อแม่เราพาปลูกก็คือบ่ยากปานนี้ ปลูกถิ้มไว้ได้ก็ได้อยู่ได้กินบ่มีแนวมาศัตรู
แต่ว่าบักอื้อบ่กินเด้
บักอื้อเพิ่นบ่มีแนวศัตรูปานใดบ่มี บักอื้อมันเป็นนำพันธุ์มันบ่ บักอื้ออันนี้ ลุงอ้วน เบิ่งในโทรทัศน์เห็นก็เลยสั่งมาซั้นดอก <laughs> สั่งมาทดลองชุดเดียว งามเดะล่ะพี่น้องทรงคือ เพิ่นละอั่นจ่อดอก จ่อยอด เป็นอั่น ทรงสิเป็นดอกเลยเว้ยต้นน้อยน้อยก็ได้หัวก็สูงประมาณห้าสิบเซนนี่ล่ะความสูง อั่น สี่สิบห้าสิบเซน จ่อดอกจ่อยอด อยากเป็นหมากแล้ว อ้าวว่าซั่นดอก คือสิดอแท้วะ ถั่วก็กำลังสักค้าง อาการน่าเป็นห่วงแต่ข้าวโพดนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ มันเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้ ลุงอ้วนอยู่ไร่อยู่นาก็ผสมผสานครับปลูกไว้ บักพร้าวน้ำหอมบักพร้าวกะทิ ปลูกไว้หลายสิบต้นอยู่ กำลัง แตกยอดกำลัง เป็นต้นเป็นลำ ติดแล้วล่ะคาดว่าติดแล้ว ปลูกตั้งปีกายนี่ นี่ปีสองเข้ามาแล้วนี่ พร้าวก็ได้ คือสิติดอีกละ <coughs> อากาศมื้อนี้ก็ทรงอุ่นๆเข้าแล้วพี่น้องขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่เสื้อ ใหญ่เสื้อกันหนาวแล้ว ใกล้ปีใหม่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ เป็นสัปดาห์บ่เป็นสัปดาห์สุดท้ายบ่แล้วนี่ นี่ก็ยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด นะครับยี่สิบแปดวันพฤหัสแล้วมื้อนี้ จักหน่อยก็ย่างเข้าสู่ปีใหม่ พี่น้องลูกหลานทางกรุงเทพกรุงไทยกำลัง ทยอยเดินทางขึ้นมาแล้ว กลับบ้านกลับเมือง <coughs> ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วครับนี่อีกบ่กี่มื้อนี่ก็ หนักดื่มหนักกินกับสังสรรค์พอประมาณเด้อพี่น้องเอ้ยการเดินทางกะ อันตรายระมัดระวัง รถล่ามาแลน ค่อยไปค่อยมา ไปสากับหอดคือเก่าละ แต่ละปีแต่ละปีนี่ มีการบาดเจ็บมีการสูญเสีย มาหน่อยครับหน้าเทศกาล ปัญหาหลักเกิดจากสาเหตุอันนี้แหละความมึนเมานี่แหละ ขับขี่ เบิ่งข้าวเบิ่งข้าวแต่ละปีแล้วก็โอ้ย หดหูใจนำพ่อแม่พี่น้องญาติ ผู้ถ่ายอยู่บ้าน ผู้กำลังเดินทางมันเกิดอุบัติเหตุ อ่ะโง่มาหาข้าวโพดจักหน่อยครับบัดนี้ หาทางแก้ให้ยายก่อน ย่างเอาเบิ่งให้เราก็เลยถ่ายคลิป ไว้เที่ยแม่อันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมียาดี ผู้เพิ่นมีประสบการณ์ทางด้านการปลูกข้าวโพด ข้าวโพดที่ลุงอ้วนปลูกนี่เป็นพันธุ์ แต้มม่วงว่าซั่นร้านเพิ่นว่า แต้มม่วง แต้มม่วงน้อย ข้าวเหนียวลูกผสมว่าซั่น แต่ว่าหนอนมันเบียงคือมักแต่พี่น้องเอ้ยเพิ่นไต่งอกแงกอยู่ใน ใจในยอดเขาเพิ่น โอ้ยมันสิได้กินบ่น้อพี่น้องเอ้ยบัดมันคือเป็นจั่งซี้ คืนเดียวเด้อนี่ คืนเดียวนี่ทำลายล้างเพิ่นกำลังกินกำลังนอนไต่ยามๆขึ้นมาพุ่น ตัวน้อยๆ <coughs> แต่เก่า อัน มาปลูกฝังแฮงไว้นี่ เป็นบักทั่วเป็นข้าวโพด คันว่าเป็นเพลี้ยเป็นหนอนก็เอายาใส่ ฉีดก็คือ เที่ยหนึ่งสองเที่ยคือเรียบร้อยโลด ซุมื้อนี้พันโอ้ยยาหยังใส่ก็บ่ติงให้ <coughs> ดื้อต่อโรคดื้อ ต่อยาคือเพิ่นว่านั่นบ่คือคนบ่ เป็นโรคเป็นภัยยาหยังใส่ก็บ่ถอง มีฮอดแตงโมเด้อพี่น้องเอ้ย ซื้อแตงโมมาขันทดลอง น้ำโมหมอกว่าซั่น ปีนี้ก็อากาศเย็นอยู่แต่ว่าหมอกบ่มีก็เลย ใส่น้ำสปริงเกอร์ น้ำจักหน่อยครับหม้องใดบ่ถึงก็ย้ายเราหดอยู่ คันถืกน้ำก็ทรงมีใบมีนั่นอยู่ ปลูกแตงโมพร้อม ขันทดลองครับ พอจากแนวทาง ปีหน้านี่ให้มันได้ผลก็จังสิ ลองเบิ่งเสียหลายเติบครับแตงโมนี้แต่เพิ่นว่าบักโมหมอกหลังการเก็บเกี่ยวว่าซั่น ก็เลยมาลงลองเบิ่ง เดี๋ยวมันได้ผล ก็บ่ซื้อมาหลายดอกครับแตงโมซื้อมา พอได้ทดลอง <coughs> ร้อยกว่าบาทบ่
พาหมาบักขาวไปขึ้นไล่เหยียบอีหยังข่อยเด้อ นี่นะคะ
อันผู้เพิ่นอัน เคยปลูกน้ำหัวไห้ไปหน้าเพิ่นว่าเอาน้ำส้มควันไม้ใส่เด้อว่าซั่น พอดีลุงอ้วนก็เผาถ่าน นั่นครับเตา เผาถ่านก็เลย ลองเอาน้ำ ไว้ตรงเอาน้ำ <coughs> ส้มควันไม้ไว้ก็เลยมาหยอด มาหดเบิ่งมันจะเป็นจั่งใดมื้ออื่น เดี๋ยวเบิ่งผลงาน มันมีตัวน้อยไต่ขึ้นมาคือมื้อนี้บ่
ผักหามึงงานเหยียบผักของกูเนาะ
โอ้ยหมาก็มาส้มสวนนำ หมาก็อยากมา เรียนรู้เกษตรนำเจ้าของย่างเหยียบต้นยังไม่เบิดแล้ว โอ้บักอือพันธุ์นี่เป็นสิเนาะ โอ้ เป็นต้นตั้งขึ้น เริ่มมีช่อดอกบ่ได้เลย <coughs> ฟักทองอ่อนนั่นแหละครับเห็นนี่ เพิ่นโฆษณาก็เลย ว่าลองสั่งมากันนะว่าสูตรหนึ่ง เทิงย่านมันเป็นบักอือธรรมดาคือบ้านเฮา มาปลูกเบิ่งเลย คนละพันธุ์อยู่ กับบักอือบ้านเฮา จักสิเป็นจั่งใดวะ ให้มันเป็นหมากเป็นผลมา <coughs> อัน ส่วนที่เหลือลุงอ้วนก็เอา หญ้าหวานอิสราเอลมาเหน็บครับเมื่อวาน เหน็บไว้
แทนที่สิเน็บเทิงอัน
ถ้าให้งัวนำหรอวะ
แม่อันนี้ก็ได้เนาะ
ว่ามันอึดหญ้าเหลือ
เน็บ
หัวแปลงก็เลยเอาอิสราเอลมา เหน็บไว้ เพราะให้งัวได้ เสริมไปนำ
นี่แหละแทนที่สิเหน็บในรอง มันก็สิแล้วคุณ เอามาเหน็บอีกก็ได้เหน็บกลาง
สิได้ปลูกอีกดอกปลูกแปลงใหญ่พุ่นไป <coughs> ไถแปลงใหญ่พุ่น มาเพิ่มอีก
ปลูกเฮ็ดหยังยังว่าบ่ได้ไถเฮ็ดนา
อันนี้มัน เห็นมันเหลือก็แล้วมาเหน็บใส่หม้องน้ำมันซื้อดอก นี่นะครับบริเวณ สถานที่เถียงนาลุงอ้วนก็ได้
บ่ถาวรนะห้วยก็ได้ไถ
อันนี้คือ สวนกล้วยสวน <coughs> หมากไม้ต่างๆที่ลุงอ้วนปลูกไว้ สีดา ฝรั่งนี่ยังก่อนนะ ผักสีดาเนื้อแดง หงเปาสือ นี่ครับ หงเปาสือ เพิ่นกำลัง เป็นหมากปลูกได้สองปีนี่แหละ ตอนน้ำมาให้เพิ่นพุ่น วันนี้ก็ได้เก็บบรรยากาศรอบๆ เถียงไร่เถียงนานี่แหละครับ มันออกนอกพื้นที่อยู่มื้อนี้ ถ้าได้ไปหาถ่ายคลิป ขอเก็บบรรยากาศ รอบๆสวนเจ้าของ เฮ็ดเกษตรผสมผสานครับ หลักๆส่วนมากก็เป็นกล้วยน้ำว้านี่แหละครับปลูกกล้วยน้ำว้า ทุเรียนนี่ก็ปลูกยากเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่สองปีแล้วนี่ น้ำก็ใส่ให้ปุ๋ยก็ใส่ให้ เกี่ยวกับดินบ่ว่านี่ดอกมันดินหินแห่มันบ่ สู้บ่วะ เลี้ยงไอ้แห่ไอ้แห่อยู่ซื้อมาสามต้นพัน ตายไปแล้วก็หลาย คนหมู่หนึ่ง ยังสูงบ่เกินเม็ดอยู่ อันนี้เป็นบ่อ ปลาครับ ปล่อยลูกปลาลงมาจากบ่อใหญ่มาลงไว้นี้ ให้เพิ่นกินผักบุ้งเนี่ยผักบุ้งนะนะ สา บ่อข้างบนก็เป็นผักกันจอง บรรยากาศ อยู่ทงอยู่ทาครับนอนไห้นอนหน้า บรรยากาศท้องทุ่ง ทุเรียน ซื้อมาหลายก็ ทรงคืออยู่สองต้นนี่แหละครับ ทรง สูงทรงเป็นใบเป็นยอดจักหน่อย ปลูกยากปลูกยากทุเรียนนี่ยอมรับเลย หรือลุงอ้วน บ่เฮ็ดบ่ถูกสูตรก็บ่จัก เห็นทางอื่นเขาเจ้า ปลูกคือทางแถบอุบล แต่พุ่นคือ ได้ผลคือต้นงามต้นใหญ่แท้ซั่นดอก โอ้ยเจ้าของล่ะ ว่าอยู่ไร่อยู่นาเริ่มเฮ็ดเกษตรว่าซั่น สั่งทุเรียนมา จั่งใดยังบ่ไปหน้ามาหลังในสองปีแล้วยัง ตายส่วนหลาย คือบำรุงคักอยู่ ความสูงก็บ่เกิน <coughs> เม็ดเนาะ ไว้พี่น้องผู้มีความรู้ทางด้านการเกษตรผสมผสานก็ แนะนำมีเด้อครับเด้อ มักอยู่เด้ลุงอ้วนก็ได้เฮ็ดการเกษตรนี่ มัน เป็นมือใหม่คือว่าล่ะ อยากเฮ็ดแต่ว่าความรู้เรื่องหมู่นี้บ่ทันมี ลงทุน ไปก็บ่ไปหน้ามาหลัง เอ้าผู้ใดเพิ่นก็เรียนรู้ใหม่เบิดแล้วว่าซั่นดอกเริ่มต้นจากหนึ่งจากศูนย์ใหม่แล้วว่าซั่นดอก ก็เลยอุตส่าห์เฮ็ดลองเบิ่ง ปลาว่าซั่นก็มาปล่อยไว้เต็มสาอยู่ พันเอาปลาดุกยักษ์กับปลา ปลากินเนื้อกับปลากินพืชมาใส่กันบาดนี้ ปลาดุกยักษ์จับออกก็เบิด กินลูกปลากินพืชบาดนี้โอ้ยมีแนวก็คักจังว่าพี่น้องเอ้ย ครับเช้ามื้อนี้ก็เก็บบรรยากาศรอบๆเถียง ก็สิประมาณนี้แหละครับ อยู่กับ ไร่กับนามื้อนี้ก็เลย เก็บบรรยากาศนอนลกข้าวโพดให้ยาย เพื่อถ่ายคลิปให้พ่อพี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมเที่ยเพิ่น เอ่อพ่อพี่น้องผู้เพิ่นมีความรู้ทางด้านการเกษตรปลูกข้าวโพดปลูก สิ่งปลูกของเรื่องเกี่ยวกับ ถั่วกับเกิดปัญหาเกี่ยวกับเพลี้ยกับหนอนกะ ที่เพิ่นคอมเมนต์มาบอกยาดีๆ ก็ ให้ หนอนหายลงซั่นดอก ครับสำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งมารับชม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสมี เงินทองไหลมาเทมา โชคดีปีใหม่ ทุกทุกคนครับผม สวัสดีครับ